ใจหล่อพระเอกคนดัง ยื่นมือช่วยน้องกัน หลังไลฟ์สดหาเงินจัดงานศพพ่อ สืบเนื่องกรณีของกันชนะเดชหรือน้องกันวัย 12 ปี ได้ไลฟ์สดร้องเพลง เพื่อหาเงินทำศพพ่อ จนกลายเป็นไวรัลมากที่สุดในตอนนี้ และก่อนหน้านี้น้องกันเคยร่วมงานกับพระเอกหนุ่มท็อปจรณในละครเรื่องลิเกหลงโรง โดยล่าสุดทีมข่าวดาราเดลี่ได้ติดต่อท็อปจรณซึ่งหนุ่มท็อปเองได้เผยว่าก่อนอื่นต้องขอแสดงความเสียใจกับน้องกันที่สูญเสียคุณพ่อไปนะครับ และพี่ก็เป็นอีกหนึ่งเสียงที่ขอเป็นกำลังใจให้กับน้องกัน พี่เชื่อว่าพ่อของน้องรับรู้ได้ถึงความรักความกตัญญูและต้องภูมิใจในตัวน้องมาก พี่ขอให้น้องเติบโตอย่างแข็งแกร่ง เป็นคนดีมีศีลธรรม และเป็นแบบอย่างที่น่ายกย่องของสังคมแบบนี้ต่อไป ถ้ามีอะไรที่พี่พอจะช่วยได้ พี่ยินดีเต็มที่นะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ขอบคุณค่ะ